ก็ไล่ดูตอนดึกแล้วตอนนั้นกลับมาถึงชลบุรีเกือบตี 2แล้วก็พอดูพอสุดท้ายแล้วก็พระนั้นแท้ก็ดูคร่าวๆว่าที่น่าจะแท้ก็ได้ส่วนต่างตรงนั้นมา ประมาณสักเกือบล้าน มีแบบด้วยความไม่ตั้งใจมีเคยซื้อพระมีลูกค้าเขาอยู่ออสเตรเลีย
ค่ะ
เขาลงมาเที่ยวเมืองไทย
ค่ะ
แล้วก็เรียกผมเนี่ยไปซื้อพระที่บ้านเพราะว่าเขาจะเคลียร์ของที่บ้านจริงๆมีหลายเคสนะแต่ว่ามันไม่ได้เกิดจากความตั้งใจพี่คนนี้ลงมาทำธุระเพื่อจะมาเคลียร์นู่นเคลียร์นี่แล้วก็จะรับภรรยาและครอบครัวขึ้นไปอยู่ที่ต่างประเทศด้วยกันก็คือเหมือนกับว่ามาเคลียร์ครั้งสุดท้ายเลยบ้านคนมีเงินเลยวันนั้นก็ซื้อพระกันหลายล้านซื้อกันรวมๆกันนะมีพระบูชาคือเขายกทั้งบ้านเลยแม้กระทั่งเฟอร์นิเจอร์เนี่ยไม่เกี่ยวกับพระแต่ยังถามว่าคุณวุฒิจะเอาอะไรเนี่ยเอาไปเลยเพราะว่าผมจะเคลียร์บ้านจะขายบ้านแล้ว แล้วด้วยความที่พระเยอะเนี่ยผมก็ซื้อก็เลือกหัวเลือกอะไรก็ซื้อมาแล้วมันก็ไม่ได้ละเอียดพอซื้อมาเสร็จปุ๊บที่เหลือเนี่ยเขาก็บอกว่าคุณวุฒิเอาไปเลยกลับมาบ้านปุ๊บแล้วก็ไปเปิดเจอมันเป็นกล่องเงินโบราณอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็เป็นพานนะแต่ก็ทีแรกเราไม่เห็นนะไม่เห็นด้วยหรือว่าไม่ได้ดูก็ไม่รู้อ่ะพอมาเปิดก็เจอหลวงพ่อเงิน ก็ไล่ดูตอนดึกแล้วตอนนั้นกลับมาถึงชลบุรีเกือบตี 2แล้วก็พอดูพอสุดท้ายแล้วก็พระนั้นแท้ก็ดูคร่าวๆเลยที่น่าจะแท้แล้วก็พอตอนเช้าอีกวันหนึ่งมาก็แกะมาแท้จริงๆนะครับแล้วก็แต่ทีนี้ว่าภาพรวมเนี่ยพระไม่ได้สวยมากก็ได้ส่วนต่างตรงนั้นมา ประมาณสักเกือบล้านนะครับผมเกือบล้านแล้วก็แต่มันก็มีพระในส่วนอื่นที่ว่าขายไม่ได้สักทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกวันหนึ่งผมก็เลยไปซื้อพระเขาอย่างอื่นแล้วก็ซื้อซ่อมเขาไปประมาณ 400,000 บาท ก็สรุปก็ยังมีกำไรอยู่อันนี้ก็คือเรียกว่าหลอกไหมผมสำหรับผมไม่ได้ตีความหมายนั้นแต่ถ้าให้หลอกเลยจริงๆอย่างนั้นไม่มีแล้วก็ จะมีอีกประเภทหนึ่งก็มีครั้งหนึ่งไปซื้อมหาชนกแล้วก็พระมหาชนกอันนี้ผมทำคลิปไปแล้วแล้วก็ไปเจอว่ามันเป็นชุดทองคำตอนที่ดูเนี่ยมันเป็น3เล่มคลิปนี้คนดูเป็นล้านเหมือนกันมันเป็น3เล่มแล้วปกติเนี่ยด้วยราคาที่พระมหาชนกเนี่ยชุดละแค่ 3,500 เราก็มองว่ามันย่อยๆก็ซื้อเขาก็ถามเขาว่าไอ้พระอันนี้เป็นเนื้อเงินใช่ไหมเขาบอกใช่ครับเนื้อเงินหมดเขาก็เจ้าของยืนยันเองเลยเราบอกอ๋อถ้างั้นก็ไม่ต้องดูเพราะเราก็มองว่าเจ้าของเขาก็ภูมิฐานเขาคงไม่มาหลอกเรากับแค่เนื้อเงินเนี่ยแหละเพราะเจ้าของพูดเองว่าเนื้อเงินแล้วพอกลับมาบ้านปุ๊บกลายเป็นว่าเป็นชุดทองคำขายได้ 60,000 คลิปนี้ผมเอาตังค์ไปให้เขาด้วยนะ 50,000
เฮียก็กลัวเฮียไม่ตื่นเต้นกลัวเฮียตกใจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเอาของมาให้ เลยเนี่ยผมก็เลยวนไปซื้อตรงนั้นใจไหม
อย่างนี้ดี
ดีใจไหม
ซื่อสัตย์อย่างเงี้ยดี ซื้อขายกับคุณวูดดี้เนี่ย
เฮีย
ซื่อสัตย์ดีมากขอให้เจริญรุ่งเรือง
ขอบคุณมากเฮีย
ในหน้าที่การงานร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
นี่ก็คนดูเป็นล้านเหมือนกันก็ถ้าที่มีถามว่าถ้าหลอกแบบที่แบบว่าเฮ้ยพระล้านหนึ่งแล้วมาซื้อ300อย่างเงี้ยไม่มีเลยถามว่าแล้วถ้าเจ้าของเขารู้อย่างเงี้ยหรือว่าได้ข่าวมาเนี่ยเขาก็อาจจะมองว่าเราหลอกได้อาจจะเป็นเรื่องการเข้าใจผิดได้ถ้าแบบเนี้ยอาจจะเคยมีไม่ใช่อาจจะเคยมีแต่ว่ามันก็ด้วยมีเหตุและผลมาอะไรประมาณนี้